ก็สวัสดีทุกคนนะครับผมอาทิตย์ไม่ใช่อาทิตย์ที่แล้วสิวันจันทร์ที่ผ่านมาเนี่ยผมไม่ได้ทำวิดีโอลงเลยเพราะว่า อาทิตย์ก่อนหน้าคือผมมีสอบปกติผมจะอ่านทุกๆวันเสาร์วันอาทิตย์ประมาณนี้เนาะ แล้วเปิดว่ามีสอบก็เลยแบบไม่ได้อัดวิดีโออะไรเลยอ่านหนังสือแล้วก็ไปสอบอย่างเดียว เออใช่มันก็เลยแบบทำให้ค่อนข้างตารางรวนนิดนึงต้องขอโทษทุกคนที่รอติดตามด้วยนะครับที่บอกว่าจะลงวันจันทร์แล้วก็วันพฤหัสทุกหกโมงเย็นอันนี้ผมต้องขอโทษด้วยวันจันทร์ที่ผ่านมาผมไม่ได้ลงเลย ค่อนข้างมีอะไรหลายอย่างอยู่ <laughs> ตารางเวลามันเลยเต็มนะครับอันนี้ขอโทษจริงๆเนาะโปรดให้อภัยกันด้วยครับ หัวข้อวันนี้ที่จะเอาเรื่องราวมาเล่าให้ฟังเออวันนี้ถือว่ามาเป็นแบบเอามาเล่าเลยละกันไม่ใช่เป็นคลาสเรียนเนาะคิดว่าน่าจะได้ประโยชน์มากๆสำหรับคนที่เพิ่ง เริ่มงานในสายงาน Data Analyst แล้วก็อยากแบบเขาเรียกว่าไงอยากหารายได้เสริมเออเพราะว่าแน่นอนว่ารายได้ของ Data Analyst จริงๆถ้าเป็นแบบ full time มันก็เยอะระดับหนึ่งเนาะแต่ถ้าแบบมีเวลาว่างอ่าเรามันเป็นมนุษย์หาเงินอยู่แล้วครับ <laughs> เราจะเอาเวลาของเราไปแลกกับเงินครับก็วันนี้เลยอยากจะมาเล่าเรื่องการทำงานเป็น partimer Data Analyst เนาะก็คือเป็นนักวิเคราะห์ข้อมูลนี่แหละแต่ว่าเป็นในส่วนของ part-time ซึ่ง มันไม่ใช่ full time เออฉะนั้นสิทธิอะไรต่างๆมันจะไม่เหมือนกับ full time เลยเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะเป็นงานแบบตามโปรเจกต์ ต้องย้อนกลับไปครับเมื่อประมาณปีที่แล้วก่อนที่จะย้อนกลับไปถึงประมาณปีที่แล้วเนี่ยที่เริ่มรับงานแบบ analysis แบบงานแรก job แรกเลยเนี่ย มันต้องย้อนกลับไปที่ประวัติผมก่อนผมมาเรียนจบด้าน Econ ครับเป็น Econ การเงิน Econ เศรษฐศาสตร์ได้เรียนวิชาหนึ่งเป็นวิชา R เป็นการวิเคราะห์ข้อมูลนี่แหละครับใช้ R programing ใช้ภาษา R ในการวิเคราะห์ข้อมูลใช้โปรแกรมที่ชื่อว่า R Studio เนาะในการเขียนภาษา R มันจะเหมือนกับการ coding นิดหน่อยวันนี้บอกเลยว่าไม่มีสไลด์ไม่มีเขียนอะไรพูดรัวยาวๆ <laughs> ตั้งใจฟังกันไปแบบเรื่อยๆเลยก็ได้ครับผมไม่ต้องตั้งใจก็ได้ฟังไปเรื่อยๆแบบเปิดคอคอไปก็ได้ อ่ะ ย้อนกลับไปถึงตอนนั้นประมาณปีสามผมได้เรียนวิชาหนึ่งใช่ป่ะเป็นวิชา <coughs> เป็นวิชา Data Analysis ไม่สิต้องบอกว่าเป็นวิชาชื่อวิชาว่าแบบ R Programming R Studio for Analysis อะไรอย่างเพื่อที่เราจะเอาโปรแกรม R ตัวนี้ครับมาใช้ในการวิเคราะห์ มูลค่า จี ดี พี มั้งเรียน Econ เนาะก็จะได้แบบเรียนเศรษฐศาสตร์มหภาคเศรษฐศาสตร์จุลภาคใช่ปะซึ่งแน่นอนครับว่ามันมันมีข้อมูลเยอะมากและการที่จะใช้ Excel ในการ process เนี่ยมันค่อนข้างที่จะช้าแล้วมันก็เสียเวลา เราเลยใช้ภาษา R ในการช่วยที่จะ programming ภาษา R ในการที่จะช่วยในการเอามาวิเคราะห์ข้อมูลเอามาแบบไล่ state ไล่ข้อมูลไล่อะไรต่างๆซึ่งมันทำให้เรารู้สึกว่าเอ้ยวิชานี้มันสนุกดีว่ะมันดูมีอะไรดีแค่จำภาษาโค้ดแล้วแต่ว่าตอนนั้นอะยอมรับตามตรงเลยว่ามันยากมากเลยนะมันมันเป็นแบบเราคิดว่ามันคือวิทยาคอมอ่ะอืมเราคิดว่ามันคือวิศวะคอมอะไรแบบนี้ซะส่วนใหญ่ ซึ่งไม่คิดเลยว่ามันจะมามามีประโยชน์กับเราในณตอนนี้เวลานี้เมื่อปีที่แล้วอ่ะตอนนี้ด้วยก็ได้ เออผมจบด้านนี้มาเนาะแล้วก็มีโอกาสได้ไปทำงานที่ต่างประเทศก่อน ไปฝึกภาษาด้วยนั่นแล้วก็อ่ะมาจบที่บริษัทก่อนหน้าที่ทำงานเป็น เกี่ยวกับ Finance ครับ ซึ่งแน่นอนครับว่าการ handle กับข้อมูล Finance ข้อมูลด้านการเงินเนี่ยมันค่อนข้างที่จะมีความละเอียดเนาะ แล้วก็เยอะมากๆ ยิ่งทำงานในอุตสาหกรรม retail อะครับ retail มันคือค้าปลีก ยอดขายมันมีการ run เข้า run ออกทุกวัน ยอดขายมีการ run เข้า ยอดยอดจ่ายก็มีการ run เข้า run ออกตลอด เพราะฉะนั้นแล้วครับมัน handle กับข้อมูลเป็นจำนวนมาก เราเลยคิดที่จะหาวิธีในการทำให้ข้อมูลพวกนี้มันมีประสิทธิภาพมากขึ้น ตอนนั้นเรายังไม่ได้รู้เรื่องเกี่ยวกับ Data Analysis เนาะ วิชาที่เราเรียนอะณตอนปีสามตอนนั้นอะก็ถือว่าไม่ใช่ Data Analysis ด้วย เออ เราเรายังไม่รู้เลยว่าการวิเคราะห์ข้อมูลคืออะไร เรายังไม่รู้เลยว่าแบบมันจะมาดังขนาดนี้ มันคือ Data Analytics มันคือการนู่นนี่นั่นอะไรหรือเปล่า ซึ่งเราไม่รู้มาก่อนเลยใช่ไหมครับ พอมาถึงอ่ะทำไปประมาณปี สอง ปีเราเริ่มรู้สึกว่า Excel มันเริ่มไม่พอละ เพราะข้อมูลมันเยอะ แล้วมีการแบบ in เข้ามา info ข้อมูลเข้ามาตลอด จนทำให้เราแบบคิดว่ามันน่าจะมีอะไรสักอย่างที่ช่วยเราได้ปะมันต้องมีเครื่องมืออะไรสักเครื่องมือที่ทำให้เราแบบ เอ้ย ไอ้นี่แหละมันเหมาะ เอ้ย ไอ้นี่แหละมันมันง่ายในการแค่เขียนอ่า coding แค่ สามสี่ บรรทัด แล้วมันก็ข้อมูลก็ออกมาเลย ไม่ต้องมาแบบฟิลเตอร์ไม่ต้องมา sort ไม่ต้องมาแบบทำกราฟอะไรเงี้ยให้มันดูวุ่นวายใช่ปะถ้าเราสามารถลิงก์ข้อมูลจาก Database ตัวนี้เข้ามาสู่ตัวฐานข้อมูลตรงนี้ แล้วก็ทำการประมวลผล แล้วก็ส่งไปเป็น visualization ผ่าน dashboard อะไรเงี้ยที่เราทำไว้ มันก็น่าจะง่ายปะเพราะถ้าเราทำแบบ automate ไว้เหมือนทำการบ้านครั้งเดียว แล้วมันสามารถใช้ได้ตลอดไปครับ แล้วเราแค่เข้าไปแบบ maintenance มัน เข้าไปปรับฟังก์ชันนู่นนี่นั่นมันอะไรแบบเนี้ย เออ แล้วเราก็ลองเอามาใช้จนมันเริ่มรู้สึกว่าเนี่ยมันคือ อ่า มันคือการวิเคราะห์ข้อมูล มันคือการทำให้ข้อมูลที่แบบเป็นนามธรรมอะครับ จับต้องได้เป็นรูปธรรมมากขึ้น เออ โอ้หน้ามืดลืมเปิดไฟ อ่า เอ้ยทำไมมี <laughs> อย่างนี้ขึ้นเนี่ยอ่า แน่นอนครับว่าหลังจากที่เราทำการศึกษาลึกๆไปแล้วเนี่ย Data Analytics ตอน Data Analytics ตอนนั้นก็เริ่มมีชื่อเสียงขึ้นมาแล้วเนาะประมาณ สามสี่ ปีที่แล้ว สายวงการ Data จะเริ่มรู้จักกันในชื่อของนักวิเคราะห์ข้อมูลนั่นแหละ หรือว่า ดี เอ Data Analyst ก็เริ่มมาจากการที่คนที่ไม่ได้ทำงานด้าน Data มาก่อนเลย ต้องมาแบบ handle data อย่างเดียว ใช่ปะ Data Analyst เนี่ยมันก็จะเป็นแบบเหมือนกับข้อมูลที่มันพร้อมแล้วที่มาจากพวก Data Scientist มาจาก Data Engineer หรือมาจากพวก Machine Learn อ่า Learning Specialist อะไรเงี้ยเนาะ ก่อนที่เราจะข้อมูลมา process อะครับ อืม ผมก็เริ่มเก็บมาจากตรงนั้นแหละ เก็บ skill ในด้านของภาษา SQL SQL ที่เรารู้จักกัน ผ่านโปรแกรม S Q D B Browse อะไรวะ SQLite เออ มันก็คือ SQL อ่า SQLite ก็คือภาษา SQL เริ่ม SQL ก่อน ตอนแรกก็เริ่มจาก Excel Google Sheet แล้วก็มาเป็น SQL SQL เสร็จปุ๊บก็ไป Python ครับ Python ก็ไป R R เสร็จปุ๊บก็ไป เอ่อ Tab Tableau Tableau แล้วแต่คนจะเรียกผมเรียก Tableau เนาะผมเรียกเขาเรียก Tableau แล้วกันที่ T A B L E U A U เออ Tab Tab Tableau A U Tableau เรียกยากนิดนึงบางคนจะเรียกไม่เหมือนกัน แล้วก็ไป Google อ่า Google Data Studio ครับผม หรือว่าตอนนี้เรียกเป็น Looker เนาะก็แต่ละภาษาคือมันผมจะจัดตารางเลยแบบเรียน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 ว่า วันนี้วันจันทร์เรียน SQL วันอังคารเรียน Python อะไรเงี้ยคือมันไม่สามารถที่จะเรียนภาษาใดภาษาหนึ่งในช่วงเวลาหนึ่งได้สำหรับผมนะ เพราะผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะแบบ มันลืมง่ายอะ coding ถ้ามันไม่ได้ใช้แบบทุกวันมันจะหายไปเลย เออเราเลยแบบจัดตารางวันจันทร์เรียนอันนี้สองชั่วโมง วันต่อมาเรียน Python แล้ววันสุดวันสุดท้ายวันศุกร์อย่างเงี้ยเสาร์ที่ผมก็เรียนนะ แต่ว่าจะเรียนอีกเรื่องหนึ่งผมจะสรุปว่าวันจันทร์ถึงศุกร์ที่ผ่านมาผมเรียนอะไรบ้างใช่ปะ เออ แล้วก็เอามาทำแบบลองลองทำโปรเจกต์แบบเล็กๆ มีคอมเมนต์ครับที่บอกมาว่าอยากให้ลองทำโปรเจกต์เล็กๆ ที่ไม่ให้กระทบกับการทำงานประจำใช่เดี๋ยวผมทำให้นะ อันนี้ผมรับรู้แล้วครับ เดี๋ยวจะหาเวลาหาโปรเจกต์นี้แหละที่น่าสนใจสนใจว่าแบบน่าสนใจน่าสนใจน่าสนใจสนใจน่าสนใจน่าสนใจว่าอันไหนที่แบบน่าทำแล้วเดี๋ยวเราจะมาลองทำไปพร้อมกันในวิดีโอ อาจจะต่อไปหรืออาจจะเร็วๆนี้ขอผมไปเตรียมก่อนอืมเพราะว่าไม่ได้เตรียมเลย <laughs> มันค่อนข้างที่จะใช้แบบ นู่นนี่นั่นเยอะอย่างเงี้ยเนาะซึ่งหลังจากนั้นนะครับผมเราก็ เรียนเสร็จปุ๊บก็ประมาณห้าวิชาใช่ปะ ห้าวิชาห้าภาษาเงี้ยครับเราก็ เริ่มลองทำโปรเจกต์ในวันเสาร์อาทิตย์ วันเสาร์เราก็จะเอาแบบ พวกข้อมูลที่เป็น raw data จาก Kaggle เงี้ยครับจาก GitHub GitHub นี่ก็ดีเหมือนกัน GitHub ก็ดีเหมือนกัน จาก ที่ทำงานเก่าเออเราก็เอาที่ทำงานเราเนี่ยมาลองรันดูว่าเฮ้ยถ้าลองรันแบบนี้เขียนโค้ดแบบนี้แล้วเนี่ยมันจะได้อะไรยังไงไหมเออหลังจากที่เราลองสมมติเราเราก็เริ่มรู้สึกว่าประมาณเดือนที่สามที่สี่เนี่ยเรารู้สึกว่าเราอยากลองทำโปรเจกต์จริงๆละโปรเจกต์ที่มันได้ตังค์เออเราไม่อยากเสียเวลาเปล่าๆเนาะทีนี้ครับก่อนที่จะทำแบบ part-time ได้ใช่ปะเราก็ต้องมา define บริการของเราก่อนว่า เราจะทำอะไร ถ้าเราบอกว่าเราจะวิเคราะห์ข้อมูลใช่ปะ เวลาที่เราไปเขียนโฆษณาตัวเองในแพลตฟอร์มที่ชื่อว่าบอกแล้วนะ Upwork Upwork เนี่ยเป็นภาษาอังกฤษเพราะฉะนั้นแล้ว description ต่างๆอะไรเขียนเป็นภาษาอังกฤษหมดเลย เอ่อเรื่องภาษาเนี่ยผมก็จะทำอีกคลิปหนึ่งเหมือนกันในการใช้ภาษาในเรื่องของวงการ Data Analysis เนาะ ภาษาอังกฤษสำคัญมากๆครับเพราะว่ามันเป็น global language เนาะฉะนั้น อยากให้ทุกคนตั้งใจเรียนภาษาอังกฤษครับตอนเด็กๆเออแล้วก็ถ้ามีเวลาก็แบบหัดฟังหัดพูดอะไรอย่างงี้บ้างก็ได้เพราะว่ามันจะช่วยในการเรื่องของ communication มากๆและจะทำให้เราสามารถแบบคุยกับ client ได้ดีแล้วก็คุยกับ partner ของเราที่แบบเป็นคนที่ช่วยเหลือเราอย่างเงี้ยครับอ่ะผมลงประกาศหางานใน Upwork ก่อน แล้วก็ใน Fastwork เออ Fastwork นี่เป็นแพลตฟอร์มของคนไทย Upwork เป็นแพลตฟอร์มของคนต่างชาติซึ่งสองแพลตฟอร์มนี้คล้ายๆกันครับทำงานคล้ายๆรูปแบบเดียวกันเลย เขาจะมีลูกค้าเข้ามาหาเราถ้าแบบอยากต้องการให้วิเคราะห์ข้อมูลอะไร แต่ทีนี้ครับลูกค้าเราจะเป็นเหมือนกับบอสเราใช่ปะเออหลังจากที่เขา direct มาหาเราเนี่ยเขาอ่านประสบการณ์เขาดูค่าแรงเขาเขาดูค่าแรงวะเขาเรียกว่า wage per hour เราอะเราใช้เวลาในการ spend กับโปรเจกต์ของเขาประมาณ สิบ ชั่วโมงใช่ปะเขาจะจ่ายเราเป็นเหรียญเนาะเป็น ยู เอส ดอลลาร์ซึ่งก็แล้วแต่ครับว่าเราจะกำหนดที่เท่าไหร่เริ่มตั้งแต่ ห้า เหรียญไปจนถึง ยี่สิบ สามสิบ สามสิบ เหรียญแล้วแต่เลยว่าเราจะตั้งค่าตัวเท่าไหร่เนาะเช่นเดียวกันกับ Fastwork ครับแต่ว่า Fastwork จะเป็นเป็นโปรเจกต์โปรเจกต์ไปแล้วก็ต้องตั้งราคาให้ดีๆเหมือนกันแค่คิดเป็นชั่วโมงใช้เวลากี่ชั่วโมงอะไรแบบนี้ เพราะว่าเขาคงไม่อยากจะมาเสียเวลากับการจ่ายเงินเป็นชั่วโมงแบบเยอะมาก เพราะด้วยการที่เขาไม่ได้อะไรเลย เขาจะมี raw data มาให้เราชุดหนึ่งใช่ไหมครับในอันนี้ของ Upwork นะที่เป็นคนต่างชาติเขาจะมี raw data มาให้เราชุดหนึ่งซึ่งบอกเลยว่ามันไม่ใช่แค่แบบตารางสี่คูณห้ามันคือ ห้าหมื่นคูณสี่ร้อยอย่างเงี้ยครับ Data set มันเป็นแบบหลักหมื่นหลักล้าน ซึ่งบางครั้งคอมเราอะแทบจะรันด้วยโปรแกรม Excel หรือว่า Google Sheet ไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นเราต้องใช้แบบ SQL ใช้ Python ใช้ R แน่นอนในการแบบหา Insight ของมัน แล้วเขาจะให้คำถามมาเลยครับ ประมาณ สิบถึงยี่สิบ คำถาม แล้วแต่ว่าเขากำหนดราคามาเท่าไหร่ตอนที่เราอ่า negotiate กับเขาหรือว่าเจรจากับเขาต่อรองกับเขาเนาะถ้าเขามีข้อมูลเขารู้ว่าเขามีข้อมูลประมาณ ห้าหมื่น ห้าหมื่น คอลัมน์ไม่ใช่ ห้าหมื่น row สี่คอลัมน์อะไรเงี้ยเราก็จะคิดราคาอีก rate นึงอะไรแบบนี้ครับผม เพราะฉะนั้นแล้วในตอนที่เราแบบคุยกับเขาเนาะตอนแรกมันก็ต้องมีการดิวกันก่อนเออเราไม่ควรที่จะแบบรับงานสุ่มสี่สุ่มห้าเลย อันนี้ก็คือตัวอย่างงานใน Upwork ครับ เราก็จะเอาข้อมูลนั้นมาตอบคำถามที่เขาให้มาทั้งหมด เราต้องดูคำถามเขาด้วยนะ ก่อนที่จะแบบ say yes ว่าแบบ เอ้ย ใช่ อย่างนี้เราจะรับงานของคุณอย่างเงี้ยครับ I will say yes with your offer อะไรก็ว่ากันไปแล้วเขาก็จะนับ เราก็จะเริ่ม spend เวลากับตัวเขาแล้วครับ ตัวโปรเจกต์เขาละ เช่นเขาจะมีแบบ project tracking มาให้ใช่ป่ะ เราเริ่มทำงานเวลานี้ จนถึงเวลานี้คิดเป็น ห้า ชั่วโมง เขาจ่ายเราที่ ยี่สิบ เหรียญ ฉะนั้นเขาต้องจ่ายเรา ร้อย เหรียญ ซึ่งก็จะหักค่าหัวคิวจาก Upwork ไปด้วยประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ประมาณนี้แหละ เออ เราก็จะได้เงินเข้าผ่านแพลตฟอร์มอะไรก็ตามที่เราแบบลิงก์กันไว้ อาจจะเป็น PayPal บ้าง อาจจะเป็น Stripe บ้าง แล้วแต่ครับว่าจะ negotiate กันยังไง อันนี้คืออันที่ หนึ่ง แล้วก็อันที่ สอง คือ Fastwork คล้ายๆกัน อันที่ สาม ครับ อันนี้ค่อนข้างจะ insane นิดนึง แต่กว่าจะ insane ได้ แต่ผมรับรองเรื่องผลตอบแทนเนาะเอ่อเราจะทำเป็นเว็บไซต์ของตัวเองขึ้นมาครับ เป็นแบบเอ่อเอาไว้present ผลงานตัวเองเนาะ แล้วก็เอาผลงานตัวเองเนี่ยไป direct หาลูกค้าที่เราแบบเจาะจงอยากจะทำงานในสายงานนั้นเลย สมมุติว่าถ้าบอกว่า Data มันค่อนข้างกว้างใช่ปะแต่ Data มันก็ต้องมีอุตสาหกรรมหลักของมัน เช่นเดียวกับการทำงานหลาย ๆ งานแหละครับ อย่าง Finance อย่างเงี้ยก็จะเป็น Finance การเงิน Finance ธนาคาร Finance สินเชื่อ Finance อะไรเงี้ยมันก็จะมีสายปลีกย่อยของมันถูกต้องปะเพราะฉะนั้นแล้ว มันค่อนข้างที่จะกว้างมากเลย เราก็ต้องมาเลือกครับ มาเลือกหนึ่งหนึ่งสายงานว่าเราจะเอาสายงานอะไร อย่างผมอะผมสนใจตอนนั้นผมสนใจเรื่องยาเนาะ อุตสาหกรรม pharmacy ร้านขายยา อืม ร้านขายยาเนี่ยผมสนใจมากเพราะผมรู้สึกว่ามันเป็นโมเดลที่แบบ เอ้ย น่าสนใจว่ะ เราติดต่อร้านขายยาไปเลยครับ โดยตรง ไม่ว่าจะเป็นการโทร จะเป็นการอีเมลไปหาเขา แต่ผมจะเริ่มจากการโทรไปก่อนนะ ถ้ารับก็ดีครับ ไม่รับก็อีเมลไปหาเขา พอเราได้ลูกค้ามาแล้วเราก็จะโน้ตไว้ใน Google นะครับว่าเขาต้องการอะไรบ้างปุ๊บปุ๊บปุ๊บเราจะไม่ปล่อยเขาหลุดเลยเขาอยากต้องการอะไรบ้างเราก็เสนอเขาไปครับ คิดเป็นแพ็กเกจรายเดือนเนี่ยที่กี่บาทแล้วเขาได้อะไรบ้าง เขาจะได้อะไรแต่ว่าเขาจะเสียอะไร เขาจ่ายเท่านี้แล้วก็เขาได้อะไรจากเราบ้างเหมือนซื้อของขายของนะครับผมเออแล้วเขาก็จ่ายเงินเรา ถ้าเขาจ่ายเงินเราเราก็ทำงานให้เขาอย่างเงี้ยครับเขาจะอ่าแล้วก็ตั้งเป็นแบบ sub เขาเรียกว่า subscription invoice เป็นแบบ recurring invoice ส่งไปให้เขาให้เขาทุกๆเดือน ทุกๆต้นเดือน invoice ส่งไปแล้ว แล้วก็เขาจะ list คำถามมา มี meeting กับเขานะ ทุกๆวันศุกร์ตอนเอ่อเย็นอย่างเงี้ย ผมก็จะตั้ง meeting กับเขาละประมาณบ่ายสามผมจะเริ่มคุยกับเขาแล้วสรุปแล้วครับ คือเรามีถ้าถ้าถ้าลูกค้าเข้ามาแบบนี้ประมาณนี้ผมดูจากกล้องวงจรปิดคิดเป็นเวลานี้นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแล้วแต่นะว่าเขาให้ข้อมูลอะไรอะไรเราบ้าง แต่มันค่อนข้างที่จะละเอียดมาก เพราะว่าเราจะ run business ด้วยตัวเราเองเลย แล้วก็ค่อนข้างที่จะเหนื่อย แล้วก็เป็น time consuming มากๆ แต่คุ้ม <laughs> อันนี้ก็ยอมรับแบบจากใจเลยว่ามันคุ้มกับสิ่งที่เรานะเพราะเพราะคุ้มกับสิ่งที่เราแบบลงแรงไปมาก ไม่ว่าจะเป็นการนำเสนอในตอนแรกการทำแบบใบปลิวอะไรเงี้ยไม่ใช่ใบปลิวสิเขาเรียกว่าไง presentation เออ presentation ให้กับเขาเวลาที่เรานำเสนองานเนาะว่าแบบเราให้บริการอะไรเขาเขาจ่ายเราเดือนเท่าไหร่ มีส่วนลดให้ไหมอะไรมันคือการ run business ด้วยตัวเองเลยครับ แล้วก็การให้บริการเนี้ยมันจะตอบโจทย์อะไรกับธุรกิจของเขา มันช่วยให้ธุรกิจของเขาเติบโตมากน้อยแค่ไหน ซึ่งผมคิดว่ามันค่อนข้างที่จะแบบเหมือนเป็นแบบ partner อะพอเขาโตใช่ปะเขาก็จะจ้างเรามากขึ้น เขาเอาข้อมูลที่เราวิเคราะห์ไปได้ ไอ้ข้อมูลที่เราวิเคราะห์ให้เขาเนี่ยมันก็ต้องแบบเอ่อไม่ใช่ข้อมูลที่เขาทำได้เองนะนึกออกปะไม่ใช่ข้อมูลที่เขาจะต้องมาแบบแค่กด Excel ปิ๊บพี่ก็ได้แล้วอย่างเงี้ยเขาจะจ้างเราทำไมถูกต้องปะเออมันมันมันต้องมีอะไรแลกเปลี่ยนกันแล้วมันก็ต้องเห็นภาพด้วย เพราะฉะนั้นแล้วครับผมมันก็ต้องใช้เวลาในการแบบหาลูกค้าด้วย ไม่ใช่ว่าแบบปุ๊บกดคนเดียวโทรหาคนเดียวส่งอีเมลคนเดียวแล้วจะได้เลย อันนี้คือแบบเป็นไปไม่ได้ ผมบอกเลยมันยากมากเว้นเสียแต่ว่าคุณมี connection เป็นส่วนตัวของตัวเอง อืมแต่ลูกค้าคนนี้ครับปัจจุบันก็คือผมก็ไม่ได้แบบ run business เขาแล้วเนาะเพราะว่าหลาย ๆ อย่างผมยุ่งนั่นแหละผมทำงานประจำด้วยอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ยังมีลูกค้าอีกบางส่วนที่เขายังอยู่กับเรา แต่ข้อดีคือเรายังได้ connection จากเขาลูกค้าเข้าไปบอกเป็นปากต่อปาก ก็คือพี่คนนี้เขาก็ยังทำงานไม่ได้ทำงานกับผมละเขายังเป็น partner ที่ดี แต่แค่ไม่ได้จ่ายตังค์เราเป็นแบบคู่ค้า <laughs> แต่ก่อนก็เป็นคู่ค้าตอนนี้ก็เป็นพี่ชายที่ดีในการแบบช่วยหาลูกค้าให้เหมือนเป็นเซลล์บอกว่าแบบเออเราทำอะไรแบบเนี้ยเราก็ให้ค่าตอบแทนเข้าไปอย่างเงี้ยครับมันข้อดีของการหาลูกค้าด้วยตัวเองมันก็คืออย่างเงี้ยเนาะมันแบบได้ connection ได้ network มาแบบดีมากๆเลย เพราะฉะนั้นแล้วครับผม เนี่ยก็เป็นประมาณสาม สามวิธีที่แบบผมใช้ในการทำงาน part-time แบบ เป็นแบบ Data Analyst หลังจากเลิกงานเนาะ ซึ่งในส่วนของวิธีการแบ่งเวลาเนี่ย อันนี้ก็ต้องคุยกันอีกอีกคลิปละ <laughs> เพราะว่ามันมันเออมันเยอะแล้วมันละเอียดมากแล้วอยากให้ทุกคนเอาแบบไปใช้กันได้ด้วย แบบไม่อยากเล่าแบบคร่าวๆว่าแบบเออแบ่งเวลาอะไรยังไง แต่อันนี้คือ อี พี แรกแล้วกันในการที่จะแบบเราจะหาลูกค้ายังไงจากการที่เราแบบเออเราก็ทำงานหลักเป็น ดี เอ นะ ถ้าแบบอยากจะทำงานเสริมเป็น ดี เอ แล้วเราจะหาลูกค้ายังไง ก็นั่นแหละครับทำ Presentation ขึ้นมา ถ้าอยากจะลุยด้วยตัวเองนะ ที่แบบไม่อยากใช้แพลตฟอร์ม แต่ถ้าไปลุยด้วยแพลตฟอร์มอะไม่ว่าจะเป็น Upwork หรือว่า Fastwork อะแน่นอนเราได้ portfolio ของเราละ เราจะมีแบบที่เก็บผลงานของเรามีรีวิวลูกค้าอะไรอย่างเงี้ย ก็สามารถเอาไป run ด้วยตัวเองได้ อืม ผมคิดว่ามันก็เหมาะนะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะแบบโอเคเลย แต่ก็ต้องเสียกับการที่เรา โดนหักค่าใช้จ่ายเป็นแบบเปอร์เซ็นต์ไปให้กับทางแพลตฟอร์มนั้นด้วย มันเป็นค่าการตลาดของเขา มันเป็นค่าการโปรโมทของเขา มันเป็นค่าที่แบบดูแลแพลตฟอร์มอะไรของเขาก็ว่ากันไป ซึ่งผมคิดว่ามันก็คุ้มกันในการที่เราจะได้แบบสร้าง portfolio ของเราด้วย แต่ถ้าอยากเสี่ยงหน่อย อืม เสี่ยงที่จะไม่มีลูกค้าเลย หรืออาจจะเสี่ยงที่แบบโดนลูกค้าว่ามาเลยอย่างเงี้ยครับ ก็ลองทำด้วยตัวเองไปเลยครับ แต่ผมคิดว่ามันเป็นอะไรที่ต้องเสี่ยงอยู่แล้ว แล้วมันก็คุ้มด้วยแหละมั้งในการที่จะแบบ direct ไปหาลูกค้าเลยว่าสวัสดีครับผมมาจากแทแทมี service นี้มาฝากครับ เพื่อที่ช่วยให้ธุรกิจของคุณพี่เนี่ยสามารถ ไปอะไรอย่างนี้ได้เออผมก็จะพิมพ์อย่างนี้เลยนะอืมอาจจะไม่ไม่ไม่ได้ทางการมาก เพราะว่าธุรกิจของเราลูกค้าของเราเป็นแบบเนี้ย เพราะฉะนั้น ถามว่าบางทีมันทางการมากเกินไป มันก็แบบ ไม่ไม่ได้ช่วยอะไรอะครับ เพราะถ้ามันทางการมากเกินไป มันอาจจะทำให้ลูกค้าแบบไม่สนใจ แต่ถ้าเรามีความแบบ เป็นกันเอง แต่ก็แล้วแต่ลูกค้านะ ผมก็บอกเลยนะว่าเราต้องรู้จักลูกค้าของให้ดีที่สุดอะให้ดีมากที่สุดเท่าที่จะทำได้ เพราะจะได้ไม่เสียเวลา แล้วก็ไม่ ไม่ทำให้ให้คนเขาแบบ รู้สึกแบบอึดอัดเวลาที่แบบเขาอ่านอีเมลเราแล้วทำให้เราทำให้เราแบบ ไม่กล้าที่จะ follow up ต่ออย่างเงี้ยครับ เพราะฉะนั้นในเรื่องของการเขียนอีเมล แล้วก็ไปบอกกับลูกค้าว่าเรามี service เนี้ยมาบอกมาให้นะ เราจะได้ช่วยให้ธุรกิจของคุณเนี่ยมันไปต่อข้างหน้าได้นะเนี่ย อืม บางครั้งมัน มันต้องเข้าใจลูกค้าว่าแบบลูกค้าเป็นแบบไหนด้วย นี่ก็เป็นประมาณ วิธีที่สาม สามวิธีที่ผมแบบเอามาหาลูกค้าเองช่วงที่แบบทำเป็นแบบ ดี เอ part time ซึ่งก็จะมีลูกค้าประมาณ ส่วนหนึ่งที่เขาแบบโอเคกับการที่เราแบบทำงานแบบนี้ มันก็เป็นข้อดีครับ เพราะว่าเขาไม่ต้องจ้างแบบ full time ใช่ปะเพราะ full time มันมีแบบค่าใช้จ่ายเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นแบบถ้าคนไทยอ่ะก็ประกันสังคม มี ประกันสุขภาพประกันอุบัติเหตุแล้วแต่เนาะว่าแบบบางบริษัท offer ให้หรือเปล่า มี มีวันหยุดเออแต่เราทำงานไม่มีวันหยุดเราทำจันทร์ถึงอาทิตย์ก็ได้อย่างเงี้ยครับแล้วเราก็ไป present เขาทุกๆวันศุกร์อย่างเงี้ยเขาสามารถเข้าใจทุกอย่างผ่าน insight ที่เราให้ไปหมดเลย ข้อมูลทุกอย่างที่เขาให้เราเนี่ยก็ถูกเอามาแบบ clean up เรียบร้อยแล้วก็ส่งให้กับทางคู่ค้าของเรา แล้วเขาก็จ่ายเงินเรา ซึ่งมันมันแฟร์ๆกันอยู่แหละแต่มันไม่ได้หาได้ง่ายขนาดนั้นนะครับ เราเลยต้องแบบทำการบ้านเยอะก็ต้อง ก็ยังคงต้องย้ำคำนี้อยู่ดีว่าแบบต้องทำการบ้านเยอะมากในส่วนของการหาลูกค้า กว่าจะหาลูกค้าได้ก็ต้องรู้จักลูกค้าก่อน มันต้องมี demand ก่อนใช่ปะมันถึงต้องมี supply เราต้องรู้ตลาดก่อนใช่ปะตลาดต้องต้องการก่อนแล้วเราถึงให้การบริการนั้นไป เพราะว่าแบบถ้าตลาดเขาไม่ได้ต้องการแต่เราไป offer ให้เขาเนี่ยมันก็ไม่มีผู้ซื้อไม่มีผู้ขาย มันราคามันก็ไม่เกิดเงินก็ไม่มีใช่ไหมครับ เออนะครับ มันก็จะเป็น สองสาม วิธีที่ผมเอามาใช้อะหมดละมันก็มีคร่าวๆประมาณนี้ครับผม หวังว่าหัวข้อนี้ในส่วนของการทำงานเป็น partimer ในส่วนของ Data Analyst เนี่ย จะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆที่กำลังแบบอยากหาตังค์เพิ่มร้อนเงิน <laughs> ก็สามารถเอาไปลองใช้กันดูได้นะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์มากๆเลย แล้วก็วิดีโอต่อไปน่าจะเป็นในเรื่องของการทำโปรเจกต์หรือไม่ก็การแบ่งเวลาในการทำงานที่ สอง หลังจากทำงานประจำเออเกี่ยวกับด้าน Data Analysis Data Analyst Data Engineer Data Scientist เยอะเหลือเกินวงการ Data เนี่ย Machine Learning Analyst อะไรก็ว่ากันไป อืม เดี๋ยวมาเจอกันวิดีโอตอนต่อไปครับสำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้ก่อน สวัสดีครับ